สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องวันนี้สภามาให้กับเขาวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดบะปลาบ้านเฮาค่ะ พี่น้องนะคะต้มฟิตใส่ซองแข็งไว้นะคะ อันนี้น้องเขาฝากมาให้นะคะ พี่น้องเอามาจากบ้านนอกค่ะ แล้วก็หน่อไม้นี่คือสดๆจากสวนของของพ่อแล้วปลูกไว้นะคะ พี่น้องก็จะมีส่วนที่เป็นแบบว่า เอ่อแหนงมันแหนงหยังมันแหนนะคะ พี่น้องนะคะยังเอามาต้มออกอีกน้ำหนึ่งค่ะนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีน้ำย่านางค่ะพริกที่อยู่ในหม้ออันนี้ก็คือข้าวเบื่อ <laughs> ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องกระเทียมพริกพริกสดแล้วก็หอมแดงตะไคร้นะคะ บางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิบ่ใส่พวกแบบว่าหอมกระเทียมนะคะ พี่น้องอาจจะใส่แต่พริกนะคะ แต่เราจะแกงแบบสไตล์ของเราค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือใบแมงลักหรือผักอีตูค่ะ มาค่ะ เอาหน่อไม้ลงเลยค่ะ เทสมะหอดนะคะ พี่น้องมันก็ค้างเมื่อคืนนึงค่ะ มันก็ออกเลยออกแบบว่าคำๆเนี่ยนิดนึงนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นตามด้วยเห็ดค่ะสุเทือสกินเห็ดบานป่าค่ะ ที่เราพี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะคะ อันนี้ก็คือน้องสาวอยู่บ้านนะคะเราเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องก็ฝากมาในลูกนะคะ ลูกมาหาตอนปิดเทอมมาหันเนี่ยค่ะ พี่น้องนะคะเราเลยได้มาแกงนะคะ แกงเห็ด แกงมื้อนี้นะคะพี่น้องจะเป็นสูตรแบบว่าแกงหน่อไม้เลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นแกงแต่เห็ดแท้ๆเนี่ยค่ะย่อใส่บักขามเปียกใส่อหย่างให้มีความเปรี้ยวนำนะคะ อันนี้จะออกแบบสไตล์แกงลาวแกงหน่อไม้ค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเอาข้าวเบื่อกับหอมกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ลูกก็ได้มาหลายถุงอยู่เลยค่ะ พวกเห็ดนะคะ พี่น้องเยาก็เลยมาแบ่งไปให้น้องสาวที่อยู่ในกรุงเทพนำนะคะ เพราะว่าเยาบ่ค่อยชอบหรอกค่ะเห็ดแบบแบบนี้ค่ะ พี่น้องบ่แม่นว่าบ่บ่แม่นว่าบ่ชอบบ่กินได้ค่ะกินค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าให้สถามถึงความมักหน่อไม้กับเห็ดมักอิหยังคือมักหน่อไม้นะคะ พี่น้องเยาก็เลยเอาเห็ดไปให้น้องหลายกว่านี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เลยจะมาแกงสู่ป้าสู่น้องที่อยู่ในกันกินค่ะ พี่น้องแกงลาวๆแกงสไตล์เยานี่ล่ะค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะก็รอให้น้ำย่านางเราเดือดสักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ย่อเฮ็ดแบบบ้านๆนะคะพี่น้องสิบ่ได้แยกเป็นส่วนว่าข้าวเบื่อถ้วยนึงพริกพริกแกงเฮาถ้วยนึงบ่แม่นค่ะตำร่วมกันเลยค่ะพี่น้องตำแบบอยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะตำเทิงข้าวสารนะคะข้าวสารเหนียวแช่น้ำแล้วก็พวกพริกกระเทียมหยังซี้ค่ะตำใส่ในกันไปเลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงจ้าเอาละค่ะพี่น้องพอหม้อเริ่มเดือดค่ะนะคะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปแกงแบบบ้านๆค่ะพี่น้องน้ำปลาร้าก็เอาปลาร้าดิบนะคะ ใส่ลงไปสามซ้อน แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ชูรส ใส่ลงไปค่ะ หอมหวนๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮากินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะพี่น้อง แล้วก็เยาก็จะใส่น้ำตาลลงนิดนึงนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้มีแบบว่าคล้ายๆแกงหน่อไม้หวานนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นชิมรสจักหน่อยนึงค่ะ ค่อนข้างสิจืดนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยนึง เอาละค่ะ ทีนี้เอาอยู่เลยค่ะ มีความหอมของปลาร้าแล้วค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ปาดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ เห็ดป่าบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แกงง่ายๆบ้านๆสไตล์เหย้าค่ะพี่น้องมาค่ะ ที่นี่เดี๋ยวเหย้าสะเทใส่ถาดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ใส่หม้อพี่น้องสิเบิ่งบ่ทั่วถึงนะคะ รสชาตินะคะ พี่น้องก็จะออกนัวแบบอาหารอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องหอมปลาร้านะคะ แล้วก็จะนัวนิดๆเค็มหน่อยๆล่ะค่ะพี่น้องแซ่บค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ เห็ดรวมเห็ดป่าบ้านเฮาค่ะพี่น้องล้นถาดเลยค่ะหม้อนึงเลยค่ะพี่น้องนะคะป๊าดสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะใส่น้ำยานางข้นๆใส่ข้าวเบื่อข้นๆค่ะพี่น้องนะคะ แกงแบบว่าแกงหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องถ้าเป็นแกงเห็ดแท้ๆนะคะมันต้องใส่ความเปรี้ยวใบผักติ้วหรือว่าใส่บักขามเปียกนะคะแต่ว่าเหย้าแกงแบบว่าแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องแซ่บค่ะนะคะหอมผักอีตูห้วนหวนค่ะกำลังหอนๆค่ะพี่น้องนะคะสดหอนๆนะคะพี่น้องลวกปากทั้งฮอตทั้งเผ็ดทั้งหอมแบบนี้แหละค่ะแซ่บนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีเด้อจากพี่น้อง <laughs> พี่น้องสิว่าส่งฝ่าวไปใส่ฝ่าวทั้งเสียงเครื่องบินเสียงเรือเสียงทุกอย่างนะคะพี่น้องแยกกับฝ่าวเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะมาจากทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะพี่น้องนะคะเห็ดบ้านเฮาค่ะ